สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่สี่เนาะ สำหรับการเรียนไอโปรแกรม ZBrush นี้นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะจะมาเริ่มปั้นนะครับผมผมอยากให้นักเรียน ได้รู้จักเกี่ยวกับโหมดฟังก์ชันของ Dynamesh Zremsher นะครับสองหลักๆ อันนี้ก่อนนะครับผม ส่วน Shadow Box อันนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแบบแค่แถมๆนะครับผม แต่หัวใจสำคัญในการปั้นนะครับ จะมีอยู่ สอง ระบบนี้ก็คือ Dynamesh กับ Zremsher นะครับผม ถามว่า Dynamesh กับ Zremsher นะครับ มันมีความสำคัญยังไง อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูเลยนะครับผม โอเคนะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองสร้าง Duplicate Layer อันนี้ก่อนนะครับผม พอนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บก็ลองทำให้วงกลมวงกลมนี้นะครับผม เนี่ยครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างอย่างนี้ครับ เหมือนตัว snowman นะครับผม เสร็จแล้วให้เราทำการ merge นะครับผม กดไปเลย โอเคนะครับ อ่า ให้มันเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับว่า ตอนเนี้ยเรามีวงกลมสองลูกอย่างนี้ครับ เหมือนตัว snowman เนาะ สมมุติกรณีที่แบบนักเรียนแบบว่า เอ้ย ผมอยากให้สองไอตัวเชื่อมเนี้ยมันเป็นแบบเนื้อเดียวกันนะครับผม อ่า แล้วเราลอง smooth เล่นๆดูก็ได้นะครับผม จะเห็นครับว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองดูนี่นะครับผม สมมุติผมเนี่ยใช้บัตร K Build Up นี่นะครับผม ลอง อะไรนะ ลองมาวาดดูนะครับผม ตรงช่วงระหว่างกลางนะครับ ตอนแรกก็มันดูเหมือนหายนะ เห็นไหมมันดูเหมือนหายก็จริงนะครับ แต่ถ้านักเรียนลอง smooth ดูนะครับ อ่า เห็นไหมมีอะไรเกิดขึ้น จะเห็นไหมครับว่าตรงระหว่างกลางนะครับผม มันก็ไม่สามารถเชื่อมได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวิธีนี้แหละครับผม โหมดที่ชื่อว่า Dynamesh ณ ตอนนี้ครับ เป็นโหมดที่สำคัญมาก ช่วยทำให้ระหว่างตรงจุดที่เราเชื่อมนะครับผม ให้มันเป็นติดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม แล้ววิธีระบบ Dynamesh วิธีใช้ทำยังไง โอเคนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับผม อ่านี่ผมขอย้อนกลับก่อนนะครับ อ่า ให้มันอยู่เป็นตรงนี้เลย เหมือนตั้งแต่เริ่มนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับผม อ่า ปิดไปที่ Sub ทู ก่อนนะครับผม ปิดเลย Sub ทู ถ้าเราเข้าโหมดคำว่า Geometry ตรงนี้นะครับ กดไปเลย Geometry ตรงนี้ อ่า ถ้าสมมุติกรณีที่เราแบบว่ากดเพิ่มวงกลมอะไรเงี้ยนะครับ ตอนที่เราจะสร้าง model นะครับผม ถ้าสมมุติกรณีที่มันเป็นขึ้นสีส้มแล้วนะครับผม ก็คือไม่ต้องไปกดอะไรนะครับผม แต่ถ้ากรณีที่แบบว่า เอ้ย มันยังไม่ขึ้นสีส้มนะครับ มันเป็นสีเทาอย่างนี้อยู่ ให้เรากดเป็นสีส้มนะครับ อ่า แล้วลองดูนะครับผม จะเห็นไหมครับว่าพอเรากดเป็นสีส้มนะครับ เนี่ยพอมันเป็นสีส้มใช่ไหม อ่า เห็นไหมครับ ตรงเชื่อมระหว่างกลางเนี่ยครับผม มันก็จะเชื่อมติดกันให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ลองสมมุติเล่นๆดูนะครับ อ่า เห็นไหม เรียบร้อย เชื่อมติดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยมันจะไม่ ตอนเราสมมุตินะครับ มันจะไม่มีไอ้เส้นระหว่างกลางเลยครับผม เหมือน เหมือนช่วงต้นๆนะครับ ซึ่งระบบ Dynamesh นะครับ มันยังสามารถเพิ่ม resolution หรือเพิ่มค่าความคมชัด ไม่ดิต้องเรียกว่าเพิ่มจำนวน polygon ได้นะครับผม ก็คือวิธีนี้ครับผม นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับ resolution ตรงนี้ คือค่ามาตรฐานของ resolution นะครับผม ตอนตอนที่ของ Dynamesh ตอนนี้มันคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตรงนี้คือเป็นค่าเริ่มต้นที่มันให้มานะครับผม ซึ่งนักเรียนสามารถกดเพิ่มความคมชัดได้ถึง สี่พัน ได้เลยนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าการ์ดจอของนักเรียนนะครับ มันแบบ มันยังต่ำเกินไปนะครับ รับรองได้เลยครับว่าโปรแกรมมันจะเด้งออกแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมทำงานมานะ จากที่ผมทำงานทั้งหมด ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรปรับอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อยถึงแปดร้อย แปดร้อย คือสำหรับการ์ดจอที่แบบ มีสูงหน่อยนิดนึงแล้วกัน ส่วน ห้าร้อย นี่คือค่ามาตรฐานแบบกลางๆนะครับผม ซึ่งผมเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาแบบกลางๆก็สัก ห้าร้อย ดีกว่า ให้เต็มที่ก็คือ ห้าร้อย นะครับ กลางๆคือ ห้าร้อย แต่แบบให้แบบมากที่สุดแล้วคือ แปดร้อย ซึ่งถามว่าไอ้ตรงนี้มันช่วยอะไรได้ ก็คือประมาณว่า สมมุตินะครับ กรณีที่แบบว่า เรา Dynamesh เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม แล้วเราทำการปั้นนะครับผม อ่า ปั้น อ่า สมมุติเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผม จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันมันดูแตกๆมากเลยนะครับผม เห็นไหมเนี่ยมันดูแตกมากเลย ซึ่งถ้าสมมุติถ้าเราจะค่อยๆ smooth งานมันอาจจะดูกลืนกลืนหายไปก็ได้นะครับผม ซึ่งอาจจะไม่สวย ก็เลยแนะนำว่า ควรปรับ resolution ตรงนี้นะครับผม สมมุติผมอยากจะปรับสักประมาณ สามร้อย พิมพ์ได้นะครับผม พิมพ์ได้แล้วกด enter พอกด enter ใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับทำไมเป็น สามร้อยสี่ คือมันโปรแกรมมันประมวลผลให้มาประมาณอย่างนี้นะครับผม อ่า ก็ พอกด สามร้อย ปุ๊บ ไม่ต้องตกใจนะครับ มาว่าตอนนี้ทำไมเรากด enter แล้วทำไมมันยังแบบ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรประมวลผลเลย คือเราต้องทำการ ประมวลผลก่อนนะครับ คือทำให้ตัวฟังก์ชันนี้ให้อ่านนะครับ ซึ่งวิธีทำให้ฟังก์ชันนี้ทำการประมวลผลหรือทำให้อ่านนะครับ ให้เรากด Control ค้างนะครับผม ให้มันเป็นแบบบัตร mark paint ตรงนี้นะครับผม อ่า เสร็จแล้วให้เราทำการกด จิ้มจุดตรงส่วนไหนก็ได้ครับว่างๆครับ แล้วก็ลากอย่างนี้ได้เลยครับผม อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราจะเอา mark จุดออกนะครับผม จะลากใหญ่ลากเล็กก็ได้ครับ แล้วแต่เลย แล้วปล่อย อ่า แล้วเราประมวลผล อ่า เห็นสังเกตอะไรไหมครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับผม ถ้ายังไม่สังเกตครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง playback กลับนะครับผม อันนี้คืออันเก่านะครับ อันนี้คืออันที่ประมวลผลนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวนี้จำนวน polygon มันเริ่มเรียง มันเริ่มเรียงตามที่มันประมวลผลนะครับผม หรือถ้าเอาแบบสังเกตง่ายๆเลยดูตรง total point ก็ได้นะครับผม จากตอนแรกเมื่อกี้นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผม อ่า พอเราประมวลผลปุ๊บ ตอนนี้ก็เป็น สี่แสน แล้ว อ่า ตอนนี้เท่ากับว่าตอนนี้จำนวน polygon อยู่ที่ประมาณ สี่แสน นะครับผม อ่า แล้วเราลอง smooth เล่นๆดูนะครับผม จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ smooth เราก็เริ่มได้ที่แล้ว มันเหมือนประมาณว่าตอนนี้จำนวน polygon เนื้อมันได้ มันเนื้อมันได้ที่เลยนะครับผม อ่า จะเป็น well done เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยคราวนี้ก็ smooth ได้แล้วครับ เพราะถ้าเกิดกรณีที่แบบว่า เอ้ย ถ้าเราไม่สมมติ อันนี้สมมติกรณีที่แบบยังไม่ได้แบบ Dynamesh นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ Dynamesh นะครับผม แล้วลอง smooth ดูนะครับ จะเห็นไหมครับว่าโหมัน smooth จนกินเนื้อจนเกินไปนะครับผม เห็นไหม อ่า อันนี้ผมลองประมวลผลแล้ว อ่าสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ total point ตรง total point นี้ครับ มันจะประมวลผลตามค่าอะไรนะ random นะครับผม อ่า แล้วลอง smooth เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ smooth ได้แบบโดยที่แบบว่ามัน smooth แบบไม่กินเนื้อเข้าไปเยอะนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม หรือสรุปง่ายๆนะครับ ระบบ Dynamesh นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มค่า resolution ในรูปแบบการที่แบบเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผม จริงๆมันมีอีกระบบหนึ่งที่มันสามารถเพิ่มจำนวน polygon ได้โดยไม่ต้องพึ่งพา Dynamesh นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะเป็นการ random แบบสุ่มจำนวน polygon นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่า อ่ะเราผมลองดูนะครับผม อ่า ตอนนี้คือผมจะไม่ใช้ Dynamesh นะ อันนี้คือจะไม่ใช้ Dynamesh เลยนะครับผม อ่าผมทำการปิดไปก่อนเนาะ อันนี้คือผมไม่ได้ทำการใช้ Dynamesh นะครับผม จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ อ่า มันดูแตกมากเลยนะครับผม อ่า ซึ่งวิธีที่ผมจะบอกนะครับ คือวิธีการเพิ่ม polygon โดยไม่ต้องพึ่ง Dynamesh นะครับ ก็คือ ให้เราทำการกด Divide นะครับ ซึ่งมันสามารถกดคีย์ลัดโดยการกด Ctrl และ D หนึ่งครั้ง ดู total point นะครับผม มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ เจ็ดหมื่น จากเมื่อกี้ เจ็ดหมื่น นะครับ ตอนนี้กลายเป็น สองแสน แล้ว และที่สำคัญนะครับก็คือว่า เห็นไหม มันเริ่มจำนวนเขาเรียกนะ มันทำให้ตัวงานดูแบบจัดระเบียบความคมชัดให้มันดูเรียบร้อยนะครับผม ในรูปแบบของมันนะ ประมวลผล อ่า แล้วลอง smooth ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ และต้องกด Ctrl D อีกรอบนึงครับผม หรือเพิ่ม Divide นะครับ อ่า เห็นไหม จาก สองแสน มันกลายเป็น หนึ่งล้านแล้ว คือมันจะ random สุ่มนะครับผม สุ่ม ซึ่งข้อดีของมันคือการ การกด Divide หรือ Ctrl D นี้นะครับผม ข้อดีของมันคือมันจะทำให้ตัวงานนะครับผม เพิ่มจำนวน polygon ทำให้เนื้องานดูมีความคมชัดสวยยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับการที่มันจะ random สุ่มสุ่มแบบเยอะมากเลยครับผมจำนวนนี่ครับตอนนี้กลายเป็นหนึ่งล้านแล้ว ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่ช่วงแรกๆนะครับผมใช้ระบบแบบ Dynamesh ไปก่อนนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะ ลองใช้สุ่มแบบ Dynamesh ไปก่อนดีกว่า นะครับ อ่า อันนี้นะครับผมกรณีที่แบบว่า เอ้ยพี่ครับจำนวน polygon ผมเป็นหลักล้านแล้ว ผมอยากลดทำยังไง อ่า วิธีลดนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม ก็คือเราต้องใช้ฟังก์ชันก็คือไปที่ geometry เหมือนเดิมเลยครับผม แต่แค่รอบนี้ จากที่เราต้องไป Dynamesh ตอนนี้เราต้องไป Zremsher นะครับผม Zremsher ตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณว่ามันจะเป็นการลด face จำนวน polygon ตาตามที่เราตามที่เราตั้งค่านะครับผม อย่างตอนนี้ครับ อ่า ให้เราไปดูคำว่า target polygon นี่ครับผม target ในตรงนี้ครับ ตอนนี้คือคือค่ามาตรฐานของมันคือที่ห้านะครับผม คืออันนี้ผมมองว่าเออมันก็ตั้งค่าให้มาตรฐานอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรก็ได้นะครับผม พอถ้าเรายิ่งปรับน้อยมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะน้อยแบบน้อยเกินไปนะครับ แนะนำว่ากลางๆก็คืออยู่ที่ระดับห้านะครับผม สังเกตตรงนี้นะครับผม ตรงคำอ่า ตรงนี้ polygon อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผม อ่าหนึ่งล้านปุ๊บ อ่า แล้วลองกด Zremsher หนึ่งครั้งดู แล้วระหว่างนั้นก็รอนะครับผม รอมันประมวลผล ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ายิ่งจำนวน polygon เยอะ มันก็จะกินสเปคคอมเยอะนะครับผม ผมก็เลยแนะนำว่า ถ้าจำนวน total point นะครับ อยู่ที่จำนวนประมาณหลักล้านเป็นต้นไปนะครับผม ก็ คอมอาจจะช้าหน่อยนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเกิดก็การ์ดจอของนักเรียนครับ มันมีการ์ดจอที่สูงดีๆอยู่ก็อาจจะเร็ว ในระดับหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ก็รอหน่อยเนาะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค ตอนนี้ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้นะครับผม จากหนึ่งล้าน ตอนนี้ลดมาเยอะมากเลย เหลืออยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า คราวนี้ครับ เราก็สามารถ ทำการปั้นต่อได้เลยนะครับ นี่ครับผม อ่า Zremsher นะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นการช่วยลดจำนวน face polygon นะครับผม ทำให้เราสามารถปั้นตัว model ได้ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะถ้าสมมติถ้ายังเป็นหนึ่งล้านใช่ไหมครับผม อันนี้กรณีแบบเป็นหนึ่งล้านนะ อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งล้านนะครับผม แล้วลองปั้นดูจะเห็นไหมครับว่า มันจะมีความหนาแน่น ตัว polygon จะมีความหนาแน่นมากเกินไปนะครับผม แถม smooth ก็จะ smooth ยากขึ้นนะครับผม แนะนำว่า อ่า ถ้าถามว่า เออพี่ครับ ผมตรง total point นะครับ ควรอยู่ที่ระดับไหนถึงจะดีกว่า อ่า จากที่ผมทำงานมาเหมือนเช่นเคยครับ ผมแนะนำว่าจากที่ผมเคยทำงานมากที่สุดจำนวน polygon ที่ผมทำเยอะที่สุดอยู่ที่ประมาณห้าล้านนะครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่มัน detail น้อยแนะนำว่าอย่าถึงหนึ่งล้านจะดีกว่าครับผม แค่หนึ่งล้านต้นๆก็ได้อะอันนี้ผมให้เต็มที่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันแบบ detail แบบโอ้เป็นเส้นผมมีเกล็ดเป็นหนังที่แบบ detail texture แบบ realistic นะครับผม อันนี้ครับผมผมมองว่าต้องเป็นจำนวนหลักประมาณห้าล้าน up ขึ้นไปนะครับผม หรือสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดการ์ดจอเหมือนเดิมครับผมมันก็จะวนอยู่ที่การ์ดจอเหมือนกันครับผม ถ้าการ์ดจอของคุณมีแบบว่าเป็นมีเสถียรทำงานที่ดีนะครับผม อันนี้ผมมองว่าการทำงานมันก็จะดีขึ้นนะครับผม <laughs> ดูเป็นคำตอบที่ดูแบบง่ายๆแบบไม่มีอะไร หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับผม อ่าไดอ่าสรุปอีกรอบนะครับผม สรุปง่ายๆนะครับ Dynamesh ก็คือตัวที่ทำให้ตัว model ทั้งสองชิ้นรวม merge ให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม อันนี้ผมจะแบบสรุปง่ายๆนะครับผม ซึ่งทุกครั้งที่ทำนะครับผมก็อย่าลืมประมวลผลด้วยนะครับผมทำงานทุกครั้งก็อย่าลืมประมวลผลด้วยนะ อ่า ถามว่าประมวลผลคืออะไรก็คือเหมือนเนี่ยครับเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประมวลผลนะครับผม อ่า อันนี้คือ resolution สามร้อยหกสิบนะครับ อ่า เมื่อกี้จากหนึ่งล้านตอนนี้อยู่ห้าแสนนะครับผม ถ้ากรณีที่แบบว่านักเรียนแบบเอ้ยปั้นอยู่นะครับผมก็เอ้ยทำไมมันดูเขาเรียกนะมันดูหนาหนาแน่นมากเกินไปนะครับเราก็สามารถปรับตรง Dynamesh ตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยปรับตรงนี้ได้ อ่ะสองร้อยกดปุ๊บประมวลผลเรียบร้อยครับ อ่ะแล้วลองปั้นดู ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับผม ส่วนระบบ Divide นะครับ ผมมองว่าอันนั้นเดี๋ยวค่อย ถ้าเกิดว่านักเรียนรู้ระบบ Dynamesh คล่องเรียบร้อยแล้ว แล้วเราค่อยใช้ระบบ Divide จะดีกว่านะครับผม จากมุมมองผมนะครับผม อ่า ส่วน Zremsher ก็คือประมาณว่าช่วยทำให้จำนวน face polygon นะครับ อ่า ลดจำนวนแค่นี้เองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็คือ แล้วอะไรคือ Shadow box ครับผม Shadow box นี่คืออะไร Shadow box อันนี้จะเป็นแค่ลูกเล่นในการทำงานนะครับผม อ่าผมขอทำการเปลี่ยนตัวอ่าตัวโมก่อนนะครับผม อ่า อันนี้ผมเอาตัววงกลม อันนี้คือลูกใหม่เลยนะครับผม อันนี้ลูกใหม่นะครับ Shadow box นี้คืออะไร โอเคนะครับผมตึ๊บตึ๊บให้นักเรียนครับ เหมือนเดิมครับผม ไปที่ Geometry นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่คำว่า Shadow box กดเลยหนึ่งครั้งปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็กดลง อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม ตรงนี้นะครับ ตรง ร้อยยี่สิบแปด ก็คือมันย่อมาจากคำว่า resolution นะครับผม ก็คือเหมือนประมาณว่า ถ้านักเรียนอยากทำให้ตัวงานชิ้นนี้มีค่าความคมชัดเยอะขึ้นนะครับ ก็ปรับไปเลยนะครับผม อันนี้ปรับ อันนี้หมายถึง คือปรับคล้ายๆ Dynamesh เลยนะครับผม แต่ผมแนะนำว่าเอาสักประมาณ สามร้อยกำลังดีนะครับผม อ่า สามร้อย อ่า เสร็จแล้วให้กด Shadow Box ไปเลยนะครับผม อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมเป็นอย่างนี้ ให้เราทำการ อ่าทำการประมวลผลนะครับ หรือว่าเอานะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยมนี้ครับ เอาออกไปเลย อ่า มันก็จะกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมประมาณอย่างนี้นะครับผม ไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมนี้คืออะไร เอาง่ายๆครับ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เป็นการสร้าง สร้างรูปโดยการใช้บัตร นี่ครับผม Mark Pen นะครับ อ่าแล้วดูตัวอย่างก่อนเนาะ มันจะกลายเป็นประมาณ อ่า มันจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับผมทำการ mark อย่างนี้นะครับผม เนี่ยวาดอย่างเงี้ย ออก เอาออกไปเลยนะครับผม อ่า ถามว่า Shadow box คืออะไรนะครับผม Shadow box ก็คือเป็นการที่แบบว่าเราสามารถสร้างลวดลายโดยการใช้บัตร paint นะครับผม บัตรบัตร mark paint อ่า ดูตัวอย่างนะครับผมก็คืออ่ะสมมติสมมุตินะครับ ผมจะวาดรูปตัว S นะครับผม อ่า มันจะขึ้นประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับว่าเนี่ย พอเราวาดที่มันเป็นบัตรมาครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ให้เลยนะครับผม ซึ่งการใช้ไอตัว Shadow box นี้นะครับผม คือไอฟังก์ชันนี้มันจะช่วยในการเราสามารถสร้างลวดลายในเป็นที่มันเป็นสิ่งเล็กๆได้เลยนะครับผม กรณีที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากได้รูปลายแบบลายลายไม้ให้มันดูแบบสวยงามอย่างนี้ครับผม อ่า เนี่ยครับ อ่ะเนี่ยกรณีนี้ครับผม ซึ่งไอกรณีนี้ครับคืออารมณ์แบบประมาณว่า detail ตัวงานนะครับ มันเล็กมากจนเกินไปนะครับผม คือไอ้ Shadow box อันนี้เราสามารถช่วยได้เลยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยเพราะเนี่ยเราสามารถวาดต่อได้เลยนะครับ อ่า เนี่ยครับผม เนี่ยเราสามารถวาดเป็นลวดลายได้เลยครับผม สวยๆ อ่า แล้ววิธีการลบลบยังไงนะครับ ก็อ๋อ อันนี้ อันนี้คือการสลับกันนะครับ คือเราสามารถกดสลับกันได้ด้วยนะ <laughs> ประมาณนี้เลย ซึ่งวิธีการลบนะครับ ก็แค่กด Ctrl Alternate นะครับผม แล้วก็ลองวาดในส่วนที่เราต้องการลบเนี่ยนะครับผม เห็นไหมมันก็จะลบหาย กด Ctrl Alternate ช่วยในการลบลายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพิ่ม ส่วนวิธีการวาดก็เหมือนเดิมครับผม กด Ctrl ค้างแล้วก็วาดแค่นี้เองนะครับผม เรายังสามารถเอา สมมุติถ้าเราอยากยกเลิกก็แค่กดเนี่ยประมวลผลเอาออกไปเลย โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาวาดลวดลายอันใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่า อ่า ลองเขียนเล่นๆก็ได้ เล่นเขียนคำว่าสุชาติแล้วกันนะครับผม อ่า เอาใหม่นะครับสุชาติ อ่า ประมาณนี้นะครับ ในมือดูทุเรศทุเรศหน่อย <laughs> สมมุติเราอยากได้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม โอเคนะครับ สมมุติถ้าเรา เรียบวาดลวดลายเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกด Shadow box ให้มันเป็นสีเทาไปเลยนะครับผม คราวนี้เราก็จะได้โลโก้สุชาติได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ Shadow box อันนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับในการทำลวดลายนะครับผม อ่า อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันที่สี่นะครับผมในเรื่อง Dynamesh Zremsher แล้วก็ Shadow box วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถทักถามได้ที่เพจได้เลยนะครับผม ทางผมยินดีที่จะตอบให้โดยที่ไม่ไม่ลังเลเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์หน้านะครับผมจะสอนเรื่องอะไรนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับผม อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ ไปทีละสเต็ปไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ